เลเซีย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร น้ำมันหนึ่งถังยังเหลือ สุดยอดปรากฏการณ์ความประหยัดน้ำมันใหม่จาก Isuzu ใหม่ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด สองพันห้า ดี ดี ไอ Super Common Rail พิสูจน์แล้ววิ่งเปิดแอร์จากเชียงใหม่ถึงมาเลเซีย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร น้ำมันหนึ่งถังยังเหลือ ยอด Super Common Rail พิสูจน์แล้ววิ่งเปิดแอร์จากเชียงใหม่ถึงมาเลเซีย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร น้ำมันหนึ่งถังยังเหลือ ยอดรถปิกอัพประหยัดน้ำมันสายพันธุ์แท้ต้อง Isuzu D-Max Super Common Rail เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด เชียงใหม่ถึงมาเลเซีย หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตร น้ำมันหนึ่งถังยังเหลือ พิสูจน์จริง โดยผู้ใช้จริง ใหม่ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ใหม่ล่าสุด สองพันห้า ดี ดี ไอ Super Common Rail
ประหยัดน้ำมันสุดๆ ผมพิสูจน์มาแล้วครับ ถ้าเป็นเรื่องประหยัดน้ำมันต้อง Isuzu
ผู้ใช้จริงขับจริงพิสูจน์แล้ว ยอดรถปิกอัพประหยัดน้ำมันสายพันธุ์แท้ต้อง Isuzu D-Max Super Common Rail